มาทุกคนตอนนี้เรามาถึง ถ่ายพรีเวดดิ้งอะ ตังๆก็มาไหนดูตังๆหน่อยสิ คือสบายเหรอวะ
เดี๋ยวเธอไปถ่ายข้างหน้า
ปลาผู้ชายนะคะ ปลาหมอคางดำ
ปลาตะเพียน
ปลาปลาหลายแหละ
อ่าโอเคโอเค
ก็จะเขียนว่ามีลูกเป็นหมาลืม
ลืมดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเที่ยวไหน
อ่าปิล็อกแต่ว่าเราจะแวะน้ำตกเจ้ากระดิ่งก่อน
เจ้ากระดิ่งก่อน ไป
ไปซื้อบัตร
ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะเราจะต้องมาซื้อบัตรนะคะ สุนัขนะคะสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาไม่ให้นำเข้าไปนะคะเราก็เอาตังๆไว้ในรถนะคะอันนี้อันนี้ก็คืออัตรา ค่าบริการนะคะทุกคน
มามามาไปเที่ยวน้ำตกกัน
เราเราซื้อบัตรเสร็จแล้วเนาะ
บัตรละสี่สิบ
บัตรละเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
สี่สิบบาทค่ะมีค่าจอดรถด้วย
ค่าจอดรถสามสิบบาท ไม่ต้องห้ามค่ะ
ค่าจอดรถก็จ่ายละ
จ้ะ นี่ไงเขาบอกห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าห้ามนำอาหาร หิวข้าว
เดินไปไกลไหมคะ
ไกลเติบ
กิโลค่ะ
ฮะ
ไกลเติบ
สี่สิบกิโล
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
ล้อเล่น
สี่สิบนี่ถอยเลยนะไม่ยากแล้ว
มากับไกลแล้วเห็นปะ เว้ยลมเข้าแตกเลย ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ
ปกติ ฮะ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะ
อันนี้น้ำดิคะ
ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินไปน้ำตกได้ยินเสียงแววๆแล้ว
มาจ้ะ ทุกคนหลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปวอล์กนานมากตอนนี้นะคะ
ตั้งแต่ภูทับเบิก
ตอนนี้เรากำลังมุ่งเน้นขายของใน TikTok นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสนับสนุนหรืออยากอุดหนุนนะคะก็เข้าไปซื้อสินค้าที่ช่อง
แหวนเพชรพากินเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอร้องเถอะค่ะซื้อเถอะค่ะ อีหลีเด้นี่
วัน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว ปิล็อกอีต๋องตอนนี้เราก็แวะมาที่
น้ำตกจอกกระดิ่ง
น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะคะตอนนี้อันนี้ก็เป็นทางเดินไปจะบอกว่าอากาศดีมาก
เออกี่องศาวะอ้อมกี่องศาวะอ้อม
ลำบากอ้อมอีกแล้ว
ไม่มีสัญญาณค่ะ
โอ้ น่าจะสิบแปดสิบเก้านี่แหละเธอ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตก ถึงหรือยังคะ ยิงรถ
ฮะ
ถึงหรือยังคะ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ตากล้องดู
ตากล้องลมลุกคลุกคลานแฮง
ไปไปดูน้ำตกกันดูน้ำตกใสมาก ดูสะพานดีสวย เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้งอะ ดูน้ำตกสวยตรงตรงที่เราพักก็จะเป็นประมาณนี้เลย
เนาะ เราก็ไปนั่งรีวิวไง
ไม่เหนื่อย
ปวดท้องระหว่างหิวข้าว
หันให้ตากล้องหน่อยค่ะ
เธออย่างแห้งเห็นระยาน บุบบับบุบบับ
มาทุกคนตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะคะ น้ำตกจอกกระดิ่งสวยมาก มาดูมาดูมาดู
มาถึงแล้วอากาศดีมาก อากาศดีแฮงดีไหมว่าอากาศดีเนาะน้ำตกสวยอ่ะนึกว่าจะไม่มีน้ำแล้วมาหน้านี้เนาะ
สวยน้ำใสมาก
สวยมาก ว้าว
ดูมีปลาด้วย ปลาอะไรอ่ะ
เอ้ยเห็นป่ะนี่
ปลาอะไรอะเธอ
เห็นป่ะนี่ แฟนเพจมาถึงใกล้หรือยังคะ
มองเห็นปะ
โอ้ใกล้มาก
ตอนนี้เราก็ได้มาถึง หมู่บ้านปิล็อกแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราเดินมาจากข้างใน อันนี้คือทางเข้าทางออกเพชรก็งงเหมือนกันว่าทางเข้าทางออก อยู่ทางเดียวกันเฉยเลย ทำไมเขาไม่แยก
หมูกระทะสามเก้าเก้าก็แพงสุดใช่ไหม
สามเก้าเก้า
จะได้อิ่ม
สามเก้าเก้าอิ่มอยู่ใช่ไหม
อิ่ม วิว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  โอ้อยู่ท่ามกลาง
อุ้ยน้ำตกจอกกระดิ่งเขามีพาไปตัวนี้
เขา
แดดร้อนมาก ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดู เหมืองปีล็อกเก้าค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรวัตถุ วัตถุของเก่า
ขุดเจาะ
เธอหมา เธอหมา อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะอ้อม
อุปกรณ์ทำเหมืองแร่
อุปกรณ์ทำเหมืองแร่
ใช่ขุดเจาะ
และมีวัตถุโบราณคือโทรตู้โทรศัพท์
ใช่
ต่างๆก็มา ไหนดูต่างๆหน่อยสิอู้ก็สบายเหรอวะ
เดี๋ยวเธอไปถ่ายข้างหน้า
ฮะ ไม่สบายปั้นหมาอีหลีดูดิ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งร้อนไหมคะ
ไม่เท่าไหร่นะ
อันนี้คือผู้ร่วมทริปค่ะ
เฮ้ยโยโย
<laughs>
เข้าห้องมีอะไรกับกิน
เออเนาะแบบ
ต้องมานะต้องมา
เย็น อันนี้ present หน่อยเร็ว
นี่ ต้องมาต้องมาอากาศดีมากต้องมาใช่ไหม
ต้องมา ต้องมาสักครั้งนะคะ
อากาศดีจริง โอ้เย็นสบายมาก อยู่ต่ออีกสักสามวันได้ไหม ไม่กลับ
นี่กล้าพูด
ไม่กลับ ไม่กลับ
กล้าพูดเนาะอยู่ต่อสามวันได้ไหม
มันมาอยากโคตร ทางกับโคตรเที่ยวนึกว่าแม่นัน อันนี้ก็โลดเว้ยนึกว่าเส้นมาม่า โคตรเที่ยวหลาย
คุ้มไหมคะ
คุ้มมากคุ้มเวอร์
ได้เห็นอะไรแปลกใหม่เนาะอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นเนาะเราก็ได้เห็น
ต้องขอบคุณคนสรรหาที่เที่ยวมากๆ
เลยค่ะ อุ้ยตอนนี้อากาศเย็นมากน้ำใสมาก
ดูปลาค่ะ ไปดูปลาครับ
ปลาคาร์ฟอยู่ไหนคะ
นู่นค่ะ ตรงหัวมุม
นู่นปลาคาร์ฟเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาคาร์ฟปลาผู้ชายนะคะ
ใช่
อ้อมดูอะไรอ่ะดูปลาคาร์ฟเหรอ อุ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ปลาผู้ชายนะคะ
อุ๊ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อีต๋อง อีต๋องปิล็อกทุกคน บรรยากาศดีตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วก็จะน่าจะไม่มีหมอก ตอนนี้เราดูปลาคาร์ฟ อันนี้ก็ทางที่พัก
เตา โคตรใหญ่
ที่พักค่ะทุกคนที่พักติดริมแม่น้ำ ตอนนี้เรายังไม่เห็นที่พักค่ะ รอเช็คอินบ่ายสอง เราก็เดินเล่นแถวนี้ก่อน อันนี้คือ ด้านหน้านะคะที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยตอนกลางวัน
แลนด์มาร์ค
จุดแลนด์มาร์คของเขาเลยตอนกลางวันนะคะนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ตรงนั้นก็คือสะพานอะไรนะ
เราไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าเดินอ้อมไปตรงนู้น
เขาเรียกอะไรนะสะพานไม้เหรอเขาเรียกอะไรนะ
สะพานไม้ที่เขาแขวนอะไรนะ คนรักมาด้วยกันต้องไปเขียนแขวน
เขาแขวนอะไรนะอ้อม
พวงกุญแจ
เออ เดี๋ยวตอนกลางคืนน่ะน่าจะสวยเพชรเห็นเขาถ่ายรูปเดี๋ยวจะพามาดูตอนกลางคืนอีกรอบนึง
ใช่
อุ้ยลมดีมาก
อากาศดีเนาะ
นี่นะคะก็คือจุดแลนด์มาร์คข่องปิล็อกเลยค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะห้องพักเหรอ
ใช เยี่ยม ใช่ สถานที่พัก
ใช่แต่ว่าตรงเนี้ยเพชรเคยจองแล้วเขาไม่รับหมาเราก็เลยไม่ได้
คาเฟ่
เราไปไปหาที่ที่หมาพักได้ ก็เลยไม่ได้อยู่ตรงนี้
ที่พักเราก็เดี๋ยวจะถ่ายที่พักให้ดูแล้วเข้าที่พักก่อนแล้วเราก็จะมา
ใช่รอเช็คอินบ่ายสอง
ใช่ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดโมง
คือ
สิบเอ็ดโมงไปไปหาน้ำกิน
อันนี้เพื่อนร่วมทริปผู้ประสบภัย
ศพแล้วศพอีก
เออ สวยไหม อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติ น้ำตกน้ำเขาใสใส มีปลาบ่อุ้ยมีปลาพร้อม นุ นี่ไงอาหารปลา นี่เมื่อกี้ถ่ายข้างนอก ตอนนี้เดินมาแล้ว ใกล้ๆเลย
มีอาหารปลาด้วยอ่ะ
อืม ยี่สิบบาทค่ะ
อุ้ยปลานิล
โอ
มาปลานิ้ล
มีปลาด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีน้ำ
อุ้ยปลานิลปลาเยอะมาก
อุ้ยมีปลานั้นด้วย
อุ้ยเจ๊พูดเสียงดังแท้
ปลาหมอข้างนะ
เฮ้ยไม่มาไม่ได้เขา
อุ้ย
ปลาหมอคางดำ
ปลาตะเพียน เออปลานิ้นโอ้บอกไปอีกแล้ว ปลาปลาหลายแท้ นี่เราจะไป อ่าติดพวงกุญแจค่ะเราจะได้รักกันไปนาน
ตอนเย็นค่ะ ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้แค่มาดูลาดราวก่อน
ๆอ๋อเรามา survey
เธอเอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ได้แล้วฝั่งนี้บ้าง
survey วันนี้ก็ทางที่เราเดินมา ข้าตะไทยสิอันอยู่ลูกตกเนี่ย
เอาเธอเปิดแฟลชเห็นอย่าง
อ๋อไม่มีหมวกอันนี้ไม่ให้เข้าแก๊งนะ มา
อันนี้เป็นข้างในตลาด
บอยอ้อมว่าไม่มีหมวกอันนี้ไม่ให้เข้าแก๊ง
มีเสื้อผ้าสวยๆแต่ก็มีไม่เยอะหรอกมีแค่แบบ สองสามร้าน อันนี้ก็จะเป็นที่เขียน ไม้ เขาเรียกอะไรนะ
อุ้ยคืนนี้เธอ
เขาเรียกอะไรนะ
ที่เขียนชื่อความรัก
อันนี้คือตอนกลางวัน แอบถ่ายรูป
เราอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เดินมานี่ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เนินช้างศึกนะคะ เรามาดูพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคนค่ะ มันจะมีรถมานะคะห้าสิบบาท
มาเถอะค่ะ มายากมาก
มาเถอะค่ะ ทางชันมากค่ะ มันมองเห็นป่ะเธอ
เต็ม เต็มเพียบ
เอา
เลยจัง โอ้ย ถ้ามาตอนเช้าๆหมอกทะเลน่ะหมอกน่าจะสวยมา
เออก็คิดว่า
เอ้ยเอาถ่ายเราอีกแล้วเนี่ยดูดิ นะด้วยใช้ไอโฟน
นี้ค่ะ ปอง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  ปอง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 
ใส่ลูกเดียว
ใครรู้ตัวเป็นราชวงศ์ชิงเชิญด้านนี้ค่ะ
โอ้ยเพชรเพชรเก็บบรรยากาศใหญ่เลยค่ะ ต่างคนต่างไทยกันเลย เก็บบรรยากาศ เขาราชวงศ์ชิงเราราชวงศ์ถังเหรอ โอ้ยอากาศกำลังเย็นสบายเลย โอ้ยอยู่
เอาดีๆนะ โรงพยาบาลอยู่ใกล้นะ
ก็จะถ่ายวิดีโอสิลมหัวนอกพื้นค่ะ โอ้ยทำไมสวยจังวะ ชอบชอบภูเขาเหรอ
ได้ อันนี้คือข้างล่างค่ะ นี่คือข้างล่างของ
สูงมาก
หมู่บ้านปิล็อกค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เนินเนินเหนียงก่อน
เนินช้างศึก
คนเยอะมากทุกคน ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ห้าโมงพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย
ใกล้แล้วหกโมงอยู่นะ
รอดูพระอาทิตย์ตก
มีที่นั่งด้วยนะคะ บ่เห็น โอ้ยมันบ่เห็น ได้แล้ว เอ้ยเอาลงเอาลงอย่างนี้นะ อ่าโอเคโอเคเออได้แล้ว
เดี๋ยวเราคนเดียวแล้ว สมาชิกเราครบคันหรือเปล่า คืออะไร หนึ่งล้อลงมา มันก็ไปคันอื่น
คนละสามคนคนละสองคนพอดี
มีหมาหนึ่งตัว โอ้ยทำไมกล้องไม่ชัดเลยวะ ไม่เดี๋ยวไปภาคเอา ไอออมพลูไปเลย นี่จะเป็นที่พักของเราจ้า มีระเบียง อันนี้ใครเอ่ย แหวนเพชร เข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอผีโอเจอออม <laughs> นี่ก็จะเป็นเตียงนอน ปึ๊บ แบบนี้เลย รีวิวห้องน้ำกว้างขวางมาก
พี่อันนี้คือเสียงที่น้ำมันเดือดใช่ไหม
สะอาด แมน
เรื่องมันก็กินได้แล้วก็ค่ะ
เออ เวอร์ ห้องน้ำ สะอาดสะอาดโอเคนะ โอเคอยู่นะ
มีนี่ด้วยนะมีงานน้ำร้อน
มีกระติกน้ำร้อน
แล้วไม่ต้องห่วงว่ามาสิบคนจะไม่มีที่ชาร์จแบตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรู
มีทีวี อืมเตียงนอนก็จะเป็นแบบนี้เลย นุ่มๆ
บอกว่าข้าวเช้ามีให้เลือกตอนกี่โมงนะ
ข้าวเช้าแปดโมงอันนี้เตียงเสริม
เที่ยงสองเที่ยงสามว่ะ
ต้องถาม หมูกระทะยามค่ำคืน ขาดอะไรค่ะ เมนูวันนี้เมนูวันนี้อาหารเย็น เบิ่ง สูตรกินหมูกระทะเพิ่น หนาวค่ะ เบิ่งคนละแจละมุม ฮะ มี
พอแล้วเนาะไม่มีแล้วนี่ โอเค
เกือบพอ วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบเดือนสิบเอ็ด
เอาว่าติดแล้วค่ะ
เอาสีแจ่มๆหน่อย
พี่ทำไมไม่เรียกหนูหน่อยอ่ะเดินหาเป็นลูก
อะไร
ร้อยหนึ่งได้ตะเกียงเลย
คุณนะอย่าเขาเฟรมเขา
ดีแหละ
ต่างๆด้วยนะ
เออว่ะ อะไรอีกไหมคะ
ใบละร้อยห้าสิบค่ะพี่
เราจะเขียนว่ามีลูกเป็นหมา
ไป
ไม่ไม่หรอกว่า
เอาตรงไหนดี
นี่ในมุมนั้นไงมุมไหน
มุมฝั่งนี้ก็ได้
อ้อม ถ่ายไอโฟนให้พี่หน่อย หันมาค่ะ วิดีโอค่ะ วิดีโอค่ะ
อ้อมเหรอ อ้อมเลยเหรอ อ้อม
อย่างค่ะ
นี่เขาทำอ่ะ อ๋อมันต้องใช้ไฟ อืม
ใช่ ใช่
อาหารเช้าค่ะ
มันไม่เศร้าแล้วนะจะ แปดยี่สิบ
แซนด์วิช
เอาเธอก็เอาลงดีๆเถอะหนู
ข้าวต้มเดี๋ยวดูหน้าก่อนเออ ผลไม้ด้วย ว้าวอู้น่ากินอยู่นะ ลืมรีเฟรชว่าใส่ขิง
เออว่ะ
แซนด์ว
ใครกินิขิงกับผักมั่ง
ช พี่เพชร ผลไม้ แล้วก็ตัก อืม